ครับสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับเมื่อมีไฟฟ้าแล้วทำไมต้องติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์อีกนะครับ เดี๋ยวพี่น้องมาดูเหตุผลกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ที่นาของสุดาฟาร์มนะครับ ปีนี้เราได้ทำนาปรังนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด นะครับพี่น้อง ก็ เกือบสิบไร่นะครับ นะครับการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็มีความจำเป็นนะครับในการ หาวิธีการที่ลดต้นทุนที่หลากหลายนะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ไปดูพลังงานแสงอาทิตย์ของสุดาฟาร์มนะครับ พี่น้องดูได้นะครับ พอดีมันย้อนแสงหน่อย เราติดตั้งทั้งหมดสามแผง นะครับ ใช้ submerse ของโซลาร์เซลล์ขนาดสองนิ้วนะครับ แล้วก็มีโครงการจะเพิ่มอีกสองแผงนะครับเป็นห้าแผง ก็เลยเผื่อ เชื่อมเหล็กเผื่อไว้นะครับ นี่แหละครับ ดีเราเพิ่งติดตั้งเมื่อวันเสาร์นะครับ เสร็จแล้ว อตอนนี้เวลาเจ็ดนาฬิกาน้ำก็ยังไหลนะครับไหลเลยนะครับ เสียงน้ำไหล นะครับพี่น้องครับ ก็ เป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่เราพยายามที่จะ หาวิธีการที่จะลดต้นทุนนะครับเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในช่วงที่มีแดดนะครับ เราใช้ เต็มที่นะครับเราเปิดไว้ในเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ส่วนไฟฟ้านั้น เราต้องการน้ำแบบเร่งด่วนนะครับ เราก็ทำวิธีการดูดน้ำด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ส่วนว่าเราจะเปิดตอนกลางคืนจะเปิดเสาร์อาทิตย์นี้แหละครับ เพื่อที่จะลง ข้าวนาหวานพันธุ์ ชัยนาท นะครับชัยนาทหนึ่งในแปลงโน้นนะครับ แปลงที่สามที่ผมได้นำเสนอให้พี่น้องได้ทราบ ก็พี่น้องเกษตรกรบางท่านเดินเดินผ่านไปมานะครับก็สงสัยว่านะครับในเมื่อ มีความต้องการไฟฟ้าแล้วว่า ทำไมต้องติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์อีกนะครับ คือเราทำนาใน ค่อนข้างจะเยอะกว่าเพื่อนเลยนะครับเกือบสิบไร่ นะครับแล้วก็เราใช้ในการรดต้นไม้ ด้วยนะครับ เราก็ต้องมีความจำเป็น นะครับ หาวิธีการที่หลากหลายเพื่อที่จะประหยัดต้นทุนนะครับพี่น้อง ก็เลยนำเสนอให้พี่น้องได้ ทราบนะครับ เพราะว่าในภาคอีสานเรานี่นะครับ แสงแดดมาเป็นอันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องใช้แสงแดดให้เป็นประโยชน์ นะครับอันนี้ก็เป็นพลังงานที่ผมเพิ่ง เพิ่งลงนะครับ ใจจริงแล้วก็อยากจะได้ แบบขนาดสามนิ้วนะครับเต็มรูปแบบเลยนะครับแต่ก็ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆ นะครับก็เลยใช้สามแผงก่อนนะครับเพื่อเป็นการเรียนรู้ เกี่ยวกับเทคนิคต่างๆในการใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ พี่น้องก็คอยติดตามดูนะครับ ก็นำเสนอว่าจำเป็นไหมในการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ มีความจำเป็นนะครับก่อนอื่นก็ให้พี่น้องดูข้าวก่อนสวยมาก นี่แหละครับมาเห็นข้าวสวยๆอย่างนี้นะครับข้าวนาปรังนะครับพี่น้องให้เข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ นี่แหละครับ สวยมากนะครับเรายังไม่ทันปล่อยน้ำเข้านะครับ ดินเริ่มแยกแตกระแหงอีกแล้วนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ข้าวใช้พลังงานแสงอาทิตย์ นี่การทำนายุคใหม่นะครับ ต้องกล้าเปลี่ยนแปลง นะครับพี่น้องครับ เอาให้ทันเหตุการณ์ ต่างประเทศเขาเขาทำแบบ มีความสุขผมเห็นประเทศเกาหลีก็ทำนาแบบเกาหลีนะครับ ระบบน้ำของเขานี่อันดับหนึ่งเลยนะครับ แต่พวกเราคนไทย ผมว่า เราต้องพัฒนาอีกเยอะนะครับ ก็ช่องนี้นะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่พี่น้องสงสัยนะครับ ทำไมต้องติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์อีกนะครับในเมื่อมีไฟฟ้าแล้วนะครับผมก็บอกเหตุผลคร่าวๆไปแล้วนะครับเพื่อเป็นการประหยัดต้นทุน นะครับ แล้วก็เป็นการหาวิธีการที่หลากหลายนะครับ เพื่อที่จะ ได้ ประหยัดต้นทุนนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ